สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับโมกโตโยต้านะครับ และวันนี้ผมก็พามาอยู่กับ Toyota Yaris นะครับ เป็นเครื่องยนต์1,200นะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 539,000 บาทนะครับ ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้น Entry นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูออปชั่น นะครับในรุ่นนี้นะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับ เป็น multi reflector นะครับ พร้อมกระจังหน้าสีดำเงานะครับ ให้ความสวยงามนะครับ และก็ล้อนะครับก็จะเป็นล้อกระทะขอบ 15 นะครับ มีฝาครอบมาให้ด้วยนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ภายในด้านหลังนะครับ ใส่สัมภาระได้สะดวกสบายนะครับ กว้างขวางนะครับ ช่วงล่างด้านหลังของเราก็จะเป็น torsion beam นะครับ และ coil spring นะครับ พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าของเรานะครับ ก็จะเป็น MacPherson strut นะครับ พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ให้ความยึดเกาะถนนได้ดีนะครับ ให้ความนุ่มนวลนะครับ แล้วก็ภายในของเรานะครับ ก็จะเป็นภายในสีดำนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็วิทยุ CD นะครับ AUX และก็ USB ได้นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเสนอแคมเปญนะครับ รถของเรามีจำนวนจำกัดนะครับ รีบโทรเข้ามาปรึกษาแล้วก็มาสอบถามได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเสนอแคมเปญนะครับ ถึง สิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ แคมเปญนะครับฟรีดาวน์เลยนะครับผมผ่อนนะครับ84 งวดนะครับ 8,000 ต้นๆนะครับผม แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ของแถมนะครับก็เป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกนะครับ ชุดตกแต่งนะครับ คิ้วกันศาสตร์ของตกแต่งครบนะครับผมรุ่นนี้ก็จะเป็นล้อกระทะครอบนะครับ ถ้าลูกค้าจองในเดือนนี้นะครับ ก็จะ แถมแม็กแต่งให้ด้วยนะครับแม็กซิ่งนะครับผม ขอบ 15 นะครับ พร้อมยางนะครับ ให้คุณลูกค้าเลือกลายได้นะครับผมว่าจะเอาลายไหนนะครับ เดี๋ยวผมโมกจัดให้นะครับผม และก็ของแถมอีกมากมายอาทิเช่น ฟรีค่าจดทะเบียนด้วยนะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ จัดเอกสารไฟแนนซ์นะครับ ไม่ยุ่งยากด้วยนะครับผมก็ใช้แค่สำเนาบัตรประชาชน 4 ใบนะครับสำเนาทะเบียนบ้าน 4 ใบนะครับ statement ย้อนหลังนะครับ 6 เดือนแค่นั้นเองนะครับ แค่คุณลูกค้านะครับ ไม่ได้ติดเครดิตบูโรนะครับ ก็สามารถดาวน์ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ คุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ รถมีจำนวนจำกัดนะครับ โทรหาโมกโตโยต้าได้เลยนะครับ โทรนะครับ 0864115157 นะครับ รีบเลยนะครับผม เดี๋ยวของแถมนะครับ ลูกค้าจองครับ เดี๋ยวผมมีของกำนัลให้อีกนะครับผมเป็นบัตรคูปองน้ำมันนะครับ ใครจองก่อน 3 ท่านแรกนะครับ ก็จะได้คูปองน้ำมัน 2,000 บาท ออกรถไปได้คูปองน้ำมันอีกนะครับ 2,000 บาทนะครับ กลับบ้านไปนะครับ รีบโทรเข้ามาเลยครับ แคมเปญดีๆนะครับ มีในเดือนนี้เท่านั้นเองนะครับ สวัสดีครับ